สไตล์การทำงานนะฮะของชาวราศีเมษนะครับเรามาดูว่าเวลาที่เราทำงานนะครับคนราศีเมษเนี่ยเขามีสไตล์ในการทำงานต่างๆอย่างไรกันบ้างนะครับเราต้องรู้อย่างหนึ่งเลยครับด้วยพื้นนิสัยชาวราศีเมษเรียกว่าชอบนะครับความเป็นระเบียบในระดับหนึ่งเลยนะด้วยดาวอังคารนะครับเป็นดาวประจำตัวแล้วก็เป็นแม่ธาตุไฟฉะนั้นทำอะไรจึงรวดเร็วว่องไวไม่ชอบการรอคอยแล้วก็ชอบความเนียบหรือความละเอียดพอสมควรนะครับฉะนั้นคนที่ทำงานร่วมกับชาวราศีเมษต้องเข้าใจว่าถ้าสมมติว่าคุณมีเพื่อนหรือมีหัวหน้านะฮะเป็นคนราศีเนี้ย ก็เราก็เรียกว่าเราจะช้าเราจะอืดเราจะเอ่อเรียกว่าผลัดวันประกันพรุ่งอะไรนะครับกับคนราศีเมษนี่ยากนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาทำเองนะฮะด้วยนิสัยใจคออีกหนึ่งประการคือเป็นคนที่วางแผนได้เก่งนะครับวางแผนให้กับตัวเองวางแผนให้กับคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยนะฮะฉะนั้นคนที่ทำงานร่วมกับคนราศีเมษบางครั้งอาจจะรำคาญว่าทำไมต้องแบบเจ้ากี้เจ้าการพอสมควรเลยนะฮะและอีกประการครับคนราศีเมษนะครับเป็นคนที่มีเขาเรียกวิสัยทัศน์ไกลมองการไกลได้เก่งนะฮะฉะนั้นหลายอย่างที่คนราศีเมษนะครับมองหรือได้กระทำอะไรไปบางทีเขาวางแผนไกลๆไว้แล้วนะครับแต่มันก็มีจุดอ่อนข้อหนึ่งนะครับคนราศีเมษคือเมื่ออารมณ์เรียกว่าไม่ชอบการรอคอยไม่ชอบอะไรที่มันชักช้ายืดยาดนะครับหลายครั้งที่อาจจะตัดสินใจรวดเร็วเกินนะฮะแล้วทำให้พลาดโอกาสอะไรบางอย่างไปได้หรือว่ารีบตัดสินใจในการที่จะเลือกจะเป็นจะย้ายนะหรือว่าจะอดทนอะไรก็ตามก็เรียกว่ามันทำให้หลายประการหรือหลายครั้งหรือหลายโอกาสนะครับก็จะพลาดโอกาสอะไรได้ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ชาวราศีเมษนะครับพยายามถ้าจะแนะนำนะครับเรียกว่าต้องดึงเวลานิดนึงในการตัดสินใจลงบ้างนะฮะเพราะว่าไม่ใช่ว่าเร็วนี่ไม่มันไม่ดีนะครับมันเร็วมันดีนะครับแต่ว่าบางครั้งเร็วเกินมันก็จะทำให้คลาดโอกาสอะไรไปได้สไตล์เรียกสไตล์นะครับอีกประการหนึ่งของคนราศีเมษนี่นะฮะด้วยความที่ดาวอังคารนะครับเป็นดาวประจำตัวเทพแห่งสงครามก็จะชอบอะไรที่ บูแล้วก็ลุยอ่าหมายถึงงานประเภทแบบต้องพบปะคนงานประเภทแบบต้องชนนะฮะกับปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะเก่งนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่มีลูกน้องมีบริวารหรือว่ามีเพื่อนร่วมงานนะเป็นชาวราศีนี้นะฮะคุณอย่าให้เขาไปทำอะไรที่แบบไปอยู่หลังห้องไปอยู่ท้ายห้องไปอยู่ท้ายครัวเลยอะไรยกตัวอย่างนะเขาจะรู้สึกอึดอัดนะครับคุณต้องให้เขาปลดปล่อยพลังงานเยอะๆนะเพราะฉะนั้นสไตล์คนราศีนี้นะครับเวลาทำงานหนึ่งนะครับใช้พลังงานเยอะเรียกว่ามีเรี่ยวแรงนะครับเหลือเฟือข้อสองคือสมองคิดได้ไวแล้วก็แก้ปัญหาได้เก่งแก้ปัญหาได้เร็วนะครับข้อสามคือวางแผนนะครับต่างๆได้ดีนะแล้วก็ข้อต่อมาครับเรียกว่าไม่ชอบการรอคอยเพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะต้องใช้ถ้าจะมีคนราศีนี้เป็นเพื่อนร่วมงานนะฮะเราก็ต้องให้เขาแบบ เรียกว่า ใช้ไอเดียแล้วก็จะพูดจะอธิบายจะอะไรให้เต็มที่ก่อนนะครับอย่าไปปิดกั้นเขานะแล้วก็อีกประการนึงครับคนราศีเมษเรียกว่า โดยทั่วไปนะครับบางทีงานมักจะต้องเดินทางอยู่เสมอหรืองานมักจะต้องพบปะผู้คนอยู่มากมายแต่ลึกๆเป็นคนที่ขี้เบื่อนะฮะฉะนั้น ก็เป็นคนที่เก่งในการทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะครับเรียกว่างานมีงานหลักมีงานย่อยหรือมีงานเรียกว่างานพิเศษนะครับจริงๆเขาเบื่อในการทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนานๆนะฮะจริงๆแล้วมันอารมณ์แบบนี้แต่ก็เลยทำกลายเป็นว่าสมมติว่าทำงานหลักอยู่นะครับแล้วพอว่างนิดนึงก็มีงานส่วนตัวนะฮะหรือว่างอีกนิดนึงเราอาจจะเรียกว่าไปช่วยคนหรือว่าไปช่วยเพื่อนฝูงทำนู่นทำนี่อะไรก็ตามเรียกว่าไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งๆเฉยๆมันกลายเป็นว่าคนราศีเมษเป็นคนเก่งนะครับเลยมองว่าเออทำอะไรได้หลากหลายอย่างจริงคนขี้เบื่อนะฮะแต่ทั้งนี้ครับไม่ใช่ว่าเขาว่าขี้เบื่อที่นี่คือจับจดนะครับทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยไม่ฮะเขาจะมีเป้าหมายและเขาก็จะยืดหยุ่นในเป้าหมายด้วยเมื่อไหร่ที่ชาวราศีเมษทำงานหรือว่าทำกิจทำการอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่กับตัวเองเนี่ยเขาจะไม่ทนนะอืมถ้าจะมองว่าคนราศีเมษทนไปได้ยาวๆนะฮะไม่ครับเขาจะหาวิธีที่จะไม่ย้ายออกก็ต้องหางานใหม่มาทำหรือว่างานสำรองงานเสริมงานที่สองงานที่สามอะไรเข้ามานะครับจะเป็น second job อะไรที่เข้ามาเพื่อทำให้ตัวเองไม่เบื่อแล้วก็แสดงศักยภาพหลากหลายอย่างแล้วก็เป็นคนที่มีภาระค่อนข้างเยอะนะฮะบางครั้งก็อาจจะเป็นโดยทั่วไปจะเป็นเสาหลักของครอบครัวฉะนั้นก็ก็ต้องมีรายจ่ายเยอะเป็นเสาหลักนี่ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆตั้งเป็นเสาหลักปักขี้เลนไม่ใช่ครับก็จะต้องเรียกว่าสร้างความมั่นคงโดยไว หลายคนในราศีเมษนะครับเรียกว่าเป็นผู้ที่ใช้ชีวิตด้วยประสบการณ์มากกว่าในตำรานะครับที่ว่าจะไม่ได้เก่งในเรื่องของตำรามากมายนะครับหรือว่าได้ที่หนึ่งอยู่ตลอดเวลานะฮะแต่ว่าเขาจะเก่งในเรื่องของการใช้ประสบการณ์ชีวิตนะครับหลายคนนี่ผ่านมาหลายอาชีพนะหรือว่าหลายคนด้วยนะครับที่เรียนจบมาอย่างหนึ่งแล้วไปทำงานอีกอย่างหนึ่งนะครับเรียกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเบื่อแล้วเขารู้สึกว่าไม่ใช่เขาเปลี่ยนได้เลยนะเขาจะไม่แบบอดทนแล้วก็เพื่อที่จะได้เงินไปยาวๆโดยที่ฝืนอารมณ์ตัวเองความไม่ชอบความเบื่ออะไรเขาจะไม่สนใจเขาจะทำไอ้อย่างนี้อย่างเดียวไปตลอดกาลไม่ฮะเขามองว่าถ้ามันสุดทางหรือมันไปต่อไม่ได้เขาจะไม่ไปถึงสุดทางง่ายๆเลยฮะต้องบอกเลยว่าบางทีทำไปถึงจุดหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามัน อนาคตแบบนี้ไม่ชอบเขาจะเปลี่ยนทันทีนะครับนี่คือสไตล์การเรียกว่าการทำงานนะครับของชาวราศีเมษนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ทำงานร่วมด้วยต้องดูว่าเขาเป็นคน hyper ในระดับหนึ่งแล้วก็ใช้พลังงานให้เขาเต็มที่นะฮะและให้เขาปลดปล่อยพลังงานในเรื่องความคิดในเรื่องแรงหรือว่าอย่ากักให้เขาอยู่ในที่ใดที่หนึ่งหรืออย่าให้เขาแบบบล็อกความคิดเขานะฮะเพราะว่าเป็นคนที่มีความคิดอะไรที่จินตนาการได้ดีฉะนั้นเขาอาจจะนำเสนอนะฮะหรือว่ามีข้อชี้แนะข้อคิดเห็นเราก็ต้องปล่อยเขานะครับส่วนใครที่อยู่ราศีนี้ก็ต้อง ใช้พลังงานให้เต็มที่เลยเลยเรียกว่าคุณเป็นคนที่เก่งคนหนึ่งนะครับเราจะผิดจะถูกให้ลุยให้ทำนะครับบางอย่างมันอาจจะตัดสินใจแล้วมันอาจจะผิดบ้างก็ได้ไม่ใช่ว่ามันจะต้องถูกเพราะว่าเราใช้ชีวิตในการเรียนรู้หรือว่าเรียกว่าใช้ประสบการณ์ชีวิตนะครับในการที่จะค้นหาเขาเรียกค้นหาเนาะเออเรียกว่างานแล้วก็สไตล์ของตัวเองนะครับฉะนั้นคุณทำได้เต็มที่ครับอย่าปิดกั้นความคิดตัวเองอย่าบล็อกนะครับชีวิตของตัวเองเพราะว่าด้วยเรียกว่า ดี เอ็น เอ ของชาวราศีนี้นะครับอึดอัดแล้วมันทนไม่ได้แล้วบางทีมันระเบิดตูมเดียวเนี่ยอยู่ดีแบบลาออกรุ่งขึ้นได้เลยนะครับหรือว่าอยู่ดีอาจจะเปลี่ยนอาชีพได้เลยนะครับเรียกว่าไม่เหมาะกับการอดทนอะไรที่ยาวนานเกินไม่เหมาะกับการที่จะต้องเอ่อเรียกว่าทนนะครับอยู่ใต้ ผู้บังคับบัญชาหรือว่าผู้ใหญ่หรือหัวหน้านะครับที่ไม่เก่งเรียกว่าเป็นคนที่มักจะเรียนรู้จากคนเก่งแล้วก็ถ้าใครที่มาสั่งการสั่งงานนะครับคนราศีเมษที่ไม่เก่งเนี่ยเผลอๆชาวราศีเมษจะสอนมวยให้ดูอย่างเงี้ยด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า ผู้ใหญ่หัวหน้าก็อาจจะหมั่นไส้นะครับเราบ้างนะบางทีถ้าใครที่ฝีมือไม่ดีหรือว่าศักยภาพไม่พร้อมแล้วมาสั่งการสั่งงานชาวราศีเมษบางทีราศีเมษเขาก็ไม่ทนนะครับฉะนั้นใครที่เป็นหัวหน้าชาวราศีเมษก็ต้องเข้าใจว่าอยู่ดีไอ้หัวเนี้ยไอ้คนเนี้ยเมษคนเนี้ยงัดข้อตลอดเลยหรือว่าพยายามแสดงความคิดเห็นอะไรตลอดเลยก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็น ดี เอ็น เอ ของสายเลือดของราศีเขานะครับแต่โดยรวมแล้วผมมองว่าคนราศีนี้มีความเก่งแล้วก็ศักยภาพค่อนข้างดีนะฮะข้อหนึ่งถ้าจะแนะนำคืออดทนนะครับหรือว่ารอคอยจังหวะบ้างข้อต่อมานะครับเรียกว่าคิดอยากทำอะไรแล้วบางทีมันมีจังหวะความกลัวนะฮะบางคนกลัวจริงๆนะแต่ก็มองว่าถ้าเชื่อว่าศักยภาพเราทำได้เราลองขยับขยายนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้บ้างก็ควรทำนะครับแล้วข้อต่อมาครับในเรื่องของศักยภาพการทำงานอีกอย่างนะครับเรียกว่าจุดเด่นเลยนะเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนนะครับมักจะมีลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานที่รักตนเองแต่ว่าบอกแล้วเขาว่าเขาอาจจะมีการเรียกว่างัดข้อหรือว่าเถียงหรือว่าเรียกว่าแสดงความคิดเห็นต่อผู้ใหญ่บ้างมันก็เลยกลายเป็นว่าผู้ใหญ่ถ้าไม่เก่งจริงนะครับจะคุมเหมือนม้าพยศนะคุมม้าพยศตัวนี้ไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนให้เข้าใจแบบนี้นะนี่คือเรื่องราวนะครับคร่าวๆของชาวราศีเมษนะครับในเรื่องศักยภาพการทำงานและสไตล์การทำงานของชาวราศีนี้นะครับโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้โชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจเสมอครับสวัสดีครับ